ค่ะ การท่องเที่ยวไทยในปี 2558 นะคะ ก็คือเป้าหมาย 2.2 ล้านล้านบาท ปรากฏว่าเราทำได้ 2.23 ล้านล้านบาทนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะเห็นก็คือจำนวนนะคะ นักท่องเที่ยวล้านคนต่อครั้งก็คือ 138.8 นะคะ ซึ่งคิดเป็นมูลค่าเงินคือ 0.79 ล้านล้านบาทนะคะ ส่วนสถานการณ์การท่องเที่ยวที่น้องเห็นก็คือจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้าสู่ประเทศไทยนะคะ 29.88 ล้านคนนะคะ แล้วก็เป็น sector ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ในมูลค่าเงิน 24% นะคะ 1.45 ล้านบาทนะคะ ส่วนสัญชาตินะคะ สิ่งที่เราหลีกไม่ได้ก็คือน้องๆคงรู้ว่าจีนมาอันดับหนึ่งนะคะ แล้วต่อด้วยมาเลเซียและ Korea นะคะ นอกนั้นก็จะเป็น Japan นะคะ
เสียงเบาจัง
จำนวนนะคะของนักท่องเที่ยวในแต่ละโซนที่มานะคะ ก็จะเห็นว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยโซนเอเชียก็จะนำนะคะ ซึ่งไม่เป็นที่แปลกใจ ซึ่งณปัจจุบันทุกๆคนก็ทำตลาด CLMV ใช่ไหมคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวเดินทางได้เยอะนะคะ มี low cost ที่สามารถนำนักท่องเที่ยวมาสู่เรานะคะ ส่วนมาดูว่าปี 2559 นะคะ เราแม้จะผ่านมาได้ครึ่งปีแล้วมิถุนายนนะคะ ซึ่งนี่คือภาครัฐเขาก็คาดหวังในเรื่องของรายได้นะคะ 2.40 ล้านบาท ซึ่งเพิ่มจากของปีที่แล้วนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มีเทรนด์กระแสที่ยังนำโด่งก็คือประเทศจีนนะคะ มาเลเซีย Korea เหมือนเดิมนะคะ ส่วนทิศทางตลาดต่างประเทศนะคะ เราจะเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่พวกเราต้องการเหมือนกันคือเราไม่ต้องการ mass tourism โดยเฉพาะบ้านเราในพื้นที่กระบี่เนี่ยเป็นพื้นที่สวย เราอยากเจาะตลาดที่เป็น niche market นะคะ หรือแม้กระทั่งกลุ่มลูกค้าที่ไม่เคยมาประเทศไทย เราก็เจาะที่เป็น first visit ค่ะ ซึ่งตลาด first visit มีใครบ้าง ตลาดยุโรปตะวันออกนะคะ ตลาดบราซิล ตลาดมุสลิม ถามว่าทำไมมุสลิมเป็นตลาดที่มาแรงมากและรัฐบาลกำลังทำคือในเรื่องของกระแสฮาลาล tourism นะคะ เพราะว่ามุสลิมเป็นประชากรที่เพิ่มขึ้นตลอดเวลานะคะ เป็น citizen ที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก ส่วนตลาด niche market ก็มีการปูในเรื่องการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เชิงสุขภาพ ตลาดคู่รักนะคะ ตลาดในประเทศจะสังเกตว่าท่านผู้ว่าการก็ออกมาเต้นเชิญชวนใช่ไหมคะ ให้พวกเราเที่ยวในประเทศมากขึ้น มีการทำโปรโมชั่นเพิ่มแหล่งท่องเที่ยว มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวในวันธรรมดา เรื่องของการสร้างกระแสนะคะ ความเป็นไทยหรือแม้กระทั่งแจกรางวัลกระตุ้นท่องเที่ยวไทย อันนี้น้องๆคงเห็นอยู่แล้วนะคะ ใน VTR ของททท ทางทททก็ทำนะคะ แล้วก็ปีนี้ที่เราเจอคือมี World Events มีการแข่งขันทุกปี นักท่องเที่ยวจะ drop เนื่องจาก อาจจะไม่ได้เข้ามาท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะคะความกังวลของเศรษฐกิจจีน ปัญหาเรื่องของสายการบินเราที่เจอเรื่อง ICAO นะคะแล้วก็ อาจจะมีในเรื่องของแนวโน้มการก่อการร้ายอันนี้เป็นปัจจัยที่เราจะต้องเจอนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ยังมีอาจจะเจอปัญหาเรื่องแหล่งท่องเที่ยวนิดนึงเรื่องในบางพื้นที่ที่จะต้องมีการปิดปรับปรุงนะคะซึ่งเราก็ต้องมีพยายามรื้อฟื้นแล้วก็การที่ไทยเราก็เป็นเป้าหมายของญี่ปุ่นของเกาหลีที่จะดึงนักท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็มองเราเป็น target เขาเหมือนกันนะคะ ทีนี้การส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะอยู่ทางโซนใต้นะคะน้องๆก็จะเห็นว่าจังหวัดของพวกเราเนี่ยภูมิใจได้ว่าเราคือ1ใน5นะคะของประเทศที่ทำรายได้เข้าสู่ พื้นที่เข้าสู่ประเทศไทยนะคะ ทีนี้ ทางของรัฐเองเขาก็มีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะคะการสนับสนุนให้เกิดการลงทุนเพื่อที่จะมีการกระจายรายได้สู่พื้นที่นะคะ แล้วก็เรื่องของการพัฒนาการสร้างเครือข่ายคมนาคมนะคะก็จะเห็นว่ามีการเปิด port นะคะสนามบินเพิ่มที่อู่ตะเภามีการเพิ่ม low cost airline แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเป็นโอกาสนะคะสำหรับพวกเราในการดึงนักท่องเที่ยวเข้าสู่จังหวัดนะคะการสร้างมูลค่าเพิ่มให้การท่องเที่ยวไทยนะคะเราก็มีการสร้างแบรนด์ก็คือพยายามกระตุ้นให้ทุกคนรู้ว่าแบรนด์ value added เนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะ สร้างความมั่นใจและปลอดภัยด้านการท่องเที่ยวนะคะก็จะเห็นว่าแม้กระทั่งจังหวัดเราท่านผู้ว่าก็บุกนะคะในเรื่องการสร้างมาตรฐานความปลอดภัยท่องเที่ยวทางทะเลนะคะเพราะว่าสิ่งที่หนีไม่ได้คือโซนภาคใต้คือเป็นการท่องเที่ยวทางทะเลซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะคะ การพัฒนาบุคลากรด้านอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอันนี้ทุกๆคนก็คงอยู่ในช่วงของการ training นะคะเพราะว่าในหน้าโลทุกปีพวกเราก็มีการ train พนักงานนะคะแล้วก็พัฒนาผู้ประกอบการให้ขีดความสามารถทางการแข่งขันซึ่งปัจจัยนี้แหละคือปัจจัยที่เราจะเอาซอฟต์แวร์มาใช้เพื่อสร้างความสามารถของเราให้ทัดเทียมกับคู่แข่งนะคะเพื่อที่จะเราเหนือกว่าเขาเราจะดึงเงินเข้าสู่ประเทศเราได้อย่างไรนะคะ การสร้างสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวต่างประเทศอันนี้คือการสร้าง network นะคะซึ่งเหมือนที่เราเปิดอาเซียนเราอาจจะต้องจับมือว่าเมื่อก่อนเราขาย 7 days in Thailand ต่อไปเราอาจจะขาย 14 days in ASEAN มีเรา 7 วัน มีไปเที่ยวพม่า 3 วัน มีไปเที่ยวลาว 4 วันหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ตัว strategy ในการส่งเสริมตลาดในกับต่างประเทศเนี่ยสังเกตเลยว่าใน marketing เนี่ยเราจะมีทั้งเรื่อง advertising brand นะคะ strategy หรือในขั้นตอนอื่นๆเนี่ยตัวอินเทอร์เน็ตก็จะใจนะคะที่ให้เราเข้ามาเรื่องของการทำการตลาด นะคะอันนี้ก็จะเป็นมูลค่าผลิตภัณฑ์ภายในประเทศณปัจจุบันซึ่งจะเห็นว่าแต่ละประเทศของไทยประชากรเรา 67 เป้าหมายที่เรากำลังมองอยู่ณปัจจุบันก็คือเปิดอินโดนีเซียซึ่งมีประชากร 250 กว่าล้านคนแต่อันนี้ประเทศไทยกำลังเตรียมบุกนะคะเพราะว่า เหตุผลก็คือเมื่อก่อนเรามีมาเลเข้าแต่อินโดนีเซียยังสังเกตว่ายังเป็นยังจำนวนน้อยอยู่นะคะ ส่วนรายได้การท่องเที่ยวว่าในกลุ่มของเราไทยนำมาเลแล้วก็สิงคโปร์นะคะแต่จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าเนี่ยมาเลเซียเขาดึงดูดได้ดีกว่าเรานะคะ ข้อเสนอในตรงนี้ก็คือมีการปฏิรูปวิสัยทัศน์ของเราปรับโครงสร้างแล้วก็พัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันถ้าน้องๆเห็น การพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยต้องพึ่งตัวเองนะคะทำอย่างไรที่จะติดอาวุธให้กับเราเพื่อที่เราสามารถที่จะเพิ่มความแข่งขันหารายได้ให้เพิ่มขึ้นเหนื่อยน้อยลงแต่ได้เงินมากขึ้นนะคะ เรื่องของ Quick Win ด้านการท่องเที่ยวเราจะทำอะไรได้บ้างโปรโมทอาหารเพิ่มมูลค่าสร้างการท่องเที่ยวยามค่ำคืนหรือมีการสร้าง Gateway Tourism อำนวยความสะดวกวีซ่าอันนี้ก็จะเป็นนโยบายเหตุผลที่เราต้องรู้พวกนี้ก็คือเพื่อให้เรารู้ว่าแผนระดับประเทศเขาทำอะไรแล้วเราจะเกาะกระแสอย่างไรนะคะอันนี้จะเป็น ข้อมูลของที่รีสอร์ทนะคะที่หลังจากที่เรารู้แล้วว่าการแข่งขันค่อนข้างรุนแรงในเรื่องท่องเที่ยวเราก็เลยมีการนำเอาซอฟต์แวร์นี้เข้ามาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์นะคะทีนี้ สำหรับที่รีสอร์ทเนี่ยเราก็เริ่มมีการใช้อันนี้คิดว่าทุกท่านก็ใช้อยู่นะคะที่เป็นซอฟต์แวร์ที่มาใช้สำหรับกิจการจากเดิมพวกเราก็เนื่องจากเป็นคน local ใช่ไหมคะก็เริ่มทำธุรกิจเล็กๆและค่อยๆเติบโตนะคะแต่ทีนี้เนี่ยการลงทุนในซอฟต์แวร์มันจะมีผลประโยชน์ในเรื่องของความสามารถที่เราสามารถตัดสินใจได้เร็วเอาข้อมูลตรงนั้นมาประยุกต์กับลูกค้าเช่นเทรนด์นะสมัยก่อนน้องวาง budget กันเป็นปีแต่เดี๋ยวนี้น้องต้องดูรายอาทิตย์ใช่ไหมคะอาทิตย์นี้ลูกค้าเปลี่ยน nationality กลายเป็นอาเซียนการจัดบุฟเฟ่ต์ breakfast ก็ต้องเป็นอาหารอาเซียนมากกว่าอาหารยุโรปนะคะการจัดกิจกรรมลูกค้ากลุ่มนี้ชอบอะไรเราก็ต้องจัดให้ตรงตาม nationality ของลูกค้าใช่ไหมคะ การกระบวนการที่เราใช้ในการมาปรับตัวนะคะก็คือเหมือนที่ทางคุณปิยฉัตรว่า มันไม่มีอะไรที่เป็นสูตรสำเร็จไม่ใช่ซื้อ Product มาเสร็จมันจะทำให้เรารวยขึ้นเลยเป็นไปไม่ได้สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำก็คือดูว่า Product ของเรา meet กับตัวธุรกิจซอฟต์แวร์นั้นหรือไม่ถ้ากรณีที่ meet กันปุ๊บเราก็ต้องมาดูว่าแล้วเราจะปรับเอาข้อมูลที่จากเดิมแค่ key in register ลูกค้า เก็บเงินเสร็จ เก็บเข้า Data File เราทำมากกว่านั้นไหม สิ่งที่เราต้องยอมรับว่าสมมุติว่าเราซื้อมือถือ 20,000 แต่เราใช้จริงอาจจะแค่ 2,000 อีก 18,000 เนี่ยที่เขา produce และเรายังไม่ได้ใช้เนี่ยมันคืออะไร เราก็เข้าไปดูนะคะว่าจากเดิมแค่เอาฐาน Data เก็บเงินลูกค้าเข้าไฟล์จบ เราลองเอาฐาน Data เหล่านั้นมาทำ CRM CRM มีประโยชน์อย่างไร กระตุ้นลูกค้าที่ อยากจะเดินทางแต่ไม่รู้จะไปไหน เราก็สามารถเอาฐานข้อมูลเขาส่งจดหมายไปหาบอกว่าปีที่แล้วเดือนนี้คุณเดินทางมาพักกับเรา หากคุณอยากจะเดินทางนะ 10% discount for return guest มันก็จะเป็นข้อมูลที่เรานำไปใช้ประโยชน์นะคะ หรือแม้กระทั่งลูกค้ามาเช็คอิน ถ้าตัวระบบมันสามารถ detect ชื่อเดิมได้ มันก็จะดีดออกมาให้เราว่าลูกค้าเคยมาพัก เราก็ใช้ข้อมูลตัวนี้สร้าง value added ให้เขาว่า สิทธิประโยชน์ที่คุณเป็น return guest คุณได้ 10% discount นวดสปาฟรี หรือ 10% ในการลดค่าห้องอาหารหรือ whatever เพื่อดึงให้เขาประทับใจนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเหตุผลที่เราจะต้องมีการทำพัฒนาต่อยอด ถามว่าเราทำแค่นี้คนอื่นก็ทำเหมือนเราทำอย่างไรที่จะให้ลูกค้าติดใจ ซึ่งมีข้อสังเกตก็คือว่าถ้าคุณสามารถ กระจายตัวข้อมูลไปให้ทุกแผนกที่เกี่ยวข้องนะคะ เช่น front key in ข้อมูลว่าลูกค้ามาจาก flight ค่อนข้าง early นะ ลูกค้าอยากจะได้ห้องเร็วนะคะ แล้วก็เวลาที่ทางแม่บ้านเห็นข้อมูลปุ๊บ หลังจากทำห้องเสร็จก็รีบ assign เพื่อที่ทาง front จะได้ให้ลูกค้า in ก่อน หรือกรณีที่ลูกค้ามีเด็กนะคะ การเตรียมอุปกรณ์ หรือกรณีที่ลูกค้าเป็น return guest แล้วเราเคยข้อมูลว่าคนนี้ต้องการห้อง wing นี้เท่านั้น หรือชั้นหนึ่งเท่านั้นเนี่ย เราสามารถที่จะ offer ให้เขาเลย ตรงนี้จะสร้างความประทับใจนะคะซึ่งมันก็เป็นบริการที่สร้างเสน่ห์ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยใครสามารถที่จะดึงดูดใจลูกค้าได้มากที่สุดคนนั้น ก็จะเป็นโรงแรมที่อยู่ในดวงใจของเขา การซื้อซ้ำสำหรับปีถัดไปก็จะมานะคะ สิ่งที่แน่นอนก็คือว่าเราเริ่มมีการมาปรับทั้งกระบวนการของคน กระบวนการของพนักงาน แล้วก็กระบวนการของ training นะคะ ทีนี้นี่คือประโยชน์ที่ของหนึ่งโรงแรม แต่จริงๆ พี่ก้อยมีอีกหนึ่งโรงอยู่ในตัวเมือง แต่อันนี้เราวางตัวลักษณะว่าหลังจากที่เรานำมาใช้แล้วเนี่ยมันสร้างประโยชน์อะไรที่เป็นตัวเงินกับไม่เป็นตัวเงิน ซึ่งพี่ว่าในขั้นตอนนี้ทุกคนก็จะเห็น แต่บางทีเนี่ยทำอย่างไรให้เราเก่งขึ้น ไม่ใช่แค่เอาซอฟต์แวร์มาเสร็จแล้วปีที่แล้วเหมือนใช้แบบนี้ปีนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ อันนี้อาจจะฝากทางผู้พัฒนานะคะว่านอกจากว่าเราได้ซอฟต์แวร์มาแล้วอยากเห็นนะคะการต่อยอด การทำ digital marketing มีข้อมูลลูกค้า เราจะส่งข้อมูลไปหาเขาอย่างไร ทำวิดีโอและทำ Presentation ให้เข้า Channel ไหนที่จะเจอเขาได้เยอะที่สุดหรือแม้กระทั่งว่าการที่เราจะสามารถ spread ไปหาลูกค้าจากเมื่อก่อนที่เราต้องเดินทางรถโชว์ทั่วโลกเนี่ยเราจะมีวิธีไหนที่จะสามารถเจาะลูกค้าได้ตรงประเด็นมากกว่านะคะก็ทางพี่ก็ขอแชร์ในข้อมูลนะคะแล้วก็ขอเปิดเวทีให้กับทางคุณภิรมย์นะคะสำหรับผู้พัฒนาซอฟต์แวร์น้องๆจะได้ประโยชน์จากเขาค่ะขอบคุณมากค่ะ